ชาวเน็ตเผยภาพเชยองซุ่มเงียบเดทกับหนุ่มช่างสักที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ เจ วาย พี Entertainment ต้นสังกัดของ ทไวซ์ ได้ออกมาแถลงสั้นๆเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการเดทของแชยองที่กำลังเป็นประเด็นบนเว็บบอร์ดออนไลน์ว่าทางค่ายเนี่ยไม่มีคำชี้แจงใดๆเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของศิลปินนะครับ และจากข่าวลือดังกล่าวได้มีชาวเน็ตออกมาแชร์ภาพนะครับแชยองกับชิมฮวาซานะครับก็คือช่างสักนั่นเองนะครับขณะที่ทั้งคู่ไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสด้วยกันซึ่งชาวเน็ตคนอื่นๆได้เข้ามาสังเกตเห็นว่าทั้งคู่สวมแหวนคู่กันด้วยนะครับนอกจากนี้น้องชายของแชยองได้ติดตามอินสตาแกรมของช่างสักคนดังกล่าวนะครับก่อนที่บัญชีดังกล่าวเนี่ยจะถูกลบไปนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน